จับตาบริษัททำกำไร All Time High แต่ราคาหุ้นยังไม่สะท้อนมูลค่า
สนับสนุนโดย True ห้าจี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แทค
เชื่อนะครับว่ากว่าที่นักลงทุนจะลงทุนในช่วงตลาดหุ้นเป็นแบบนี้ คงจะเฟ้นหาแล้วก็ทำการบ้านกันเยอะพอสมควรเลยแหละครับ โดยเฉพาะหุ้นที่สามารถ perform ได้ดีกว่าตลาดทำกำไรได้แบบ all time high หลายไตรมาสครับ ในความเป็นจริงก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดหุ้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดเสมอไป เพราะว่าในภาวะที่ดัชนีหุ้นไทยปรับตัวลดลงต่อเนื่อง จนลงมาทำระดับต่ำที่สุดในรอบ สี่ ปี นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิตั้งแต่ต้นปีกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท หุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ ห้าสิบ อันดับแรกที่เป็นเป้าหมายของนักลงทุนต่างชาติ ถูกขายแบบเหมาเข่งเลยครับ จนราคาร่วงลง หกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เว้นแม้แต่หุ้นที่ประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสแรกออกมามีกำไรแบบ New High
เราพยายามจะเลือกหุ้นที่เฮ้ยกำไรมัน new high แล้วนะ หรือคาดว่าเนี่ยปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบห้า กำไรน่าจะ new high แต่ทำไมราคาหุ้นอ่ะมันต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมจะหลุดช่วงโควิด หรือลงมาแถวซื้อขายกันช่วงโควิดซะด้วยซ้ำซึ่งมันแปลกไงกำไรคุณเพิ่มขึ้นกลับมาดีขึ้นกว่าช่วงโควิด แต่ราคายังไม่ไป ก็พยายามหาบริษัทเหล่านี้มาเพื่อที่จะค้นหาสาเหตุนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ Minor International กับเซ็นทรัลพัฒนาก็คือตัว cpn นะครับ มันเป็นไปได้ส่วนหนึ่งนะ เอาภาพรวมก่อนว่าทำไมหุ้นเหล่านี้ทำกำไร New High ไปแล้วด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คาดการณ์ด้วยนะ ปัจจุบันเองก็ New High แล้วเนี่ย แต่ทำไมราคาไม่ขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นภาพรวมของประเทศไทยก่อน วันนี้เนี่ยหุ้นใหญ่ๆ Minor กับตัว cpn อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ อยู่แล้ว หุ้นขนาดใหญ่และเผอิญประเทศไทยวันนี้นักลงทุนต่างประเทศไม่ได้สนใจตลาดหุ้นโดยภาพรวมนะครับ มันก็เลยทำให้หุ้นขนาดใหญ่ไม่ได้รับความสนใจไปด้วยนะมันอาจจะไม่ใช่ตัวบริษัทเองก่อน เราต้องคิดอย่างนั้นก่อนถึงได้เชิญ สอง บริษัทนี้มานะครับอ่าคราวนี้เราเข้ามาค้นหาสาเหตุว่าเอ๊ะแล้ว สอง บริษัทนี้ยังพื้นฐานดีอยู่ไหม ถ้าเราคิดว่าวันนี้เนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเขาขายหุ้นตัวใหญ่ เราต้องเห็นว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเขาขายไปหนึ่งล้านล้านบาท มันไม่รอดหรอก <laughs> นะครับหุ้นใหญ่ขนาดไหนก็ไม่รอดพื้นฐานดีขนาดไหนก็ไม่รอดเขาขายขนาดนี้เพราะว่ามันไม่มีเม็ดเงินเข้ามาเติมต่อให้คิดว่าดีแค่ไหนมันก็ไม่มีเม็ดเงินเข้ามาเติม โดยเฉพาะคนที่จะมาเติมหุ้นใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยก็คือทางกองทุนในประเทศ ซึ่งกองทุนในประเทศเราก็รู้ว่า แอล ที เอฟ มันหายไปสิบปีละถึงจะมีโครงการใหม่ๆมา แต่มันก็ไม่ได้มีเม็ดเงินเยอะมากกว่าสมัยก่อน มันก็เลยไม่มีใครมาเติมกลายเป็นก็ตลาดขาดความมั่นใจเข้าไปใหญ่จากนักลงทุนรายย่อย แต่ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยถ้าเราคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไปต่อได้เรื่อยๆ ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอะราคามันก็จะกลับมานะครับ
บริษัท Minor International จำกัดมหาชนหรือ mint เริ่มต้นธุรกิจด้วยการเปิดรีสอร์ทริมทะเลในพัทยาในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อมาบริษัทได้ขยายธุรกิจจนปัจจุบันได้กลายเป็นผู้ประกอบธุรกิจพักผ่อนและสันทนาการที่ใหญ่ที่สุดรายหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ณ สิ้นไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทมีโรงแรมที่ลงทุนเองทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง และมีโรงแรมที่รับจ้างบริหารอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งใน ห้าสิบห้า ประเทศ มีจำนวนห้องพักเกือบ แปดหมื่น ห้อง ซึ่งเป็นห้องที่บริษัทลงทุนและเช่าบริหารจำนวน ห้าหมื่นหกพัน กว่าห้อง และห้องที่บริษัทรับจ้างบริหารจำนวนมากกว่า สองหมื่นสามพัน ห้อง ภายใต้แบรนด์อนันตรา อวานี โอ๊คส์ ทวอลี่ เอ็น เอช Collection เอ็น เอช Now และ Elevana Collection โดยจากห้องพักทั้งหมดเป็นห้องพักในประเทศไทยมากกว่า ห้าพันสามร้อย ห้อง คิดเป็นสัดส่วนเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเป็นห้องพักในต่างประเทศมากกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ห้อง คิดเป็นสัดส่วนถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมทั่วทวีปเอเชีย โอเชียเนีย ยุโรป อเมริกา และแอฟริกา โดยในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด mint มีรายได้เติบโตเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เป็นจำนวนกว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท มีกำไรสุทธิถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท แสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญจากผลการขาดทุน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ในไตรมาสที่หนึ่งปีที่แล้ว โดยการเติบโตนี้เป็นผลมาจากการดำเนินธุรกิจที่แข็งแกร่งในทุกหน่วยงาน ทั้งธุรกิจโรงแรมที่อัตราการเข้าพักกลับมาอยู่ในระดับปกติเหมือนช่วงก่อนโควิด สิบเก้า แล้ว นอกจากนี้ mint ยังใช้กลยุทธ์ภายในองค์กรในการเพิ่มราคาห้องพักและขายตรงโดยไม่ผ่านเอเจนซี่มากขึ้น โดยในยุโรปอัตรารายได้เฉลี่ยต่อห้องพักต่อคืนหรือ RevPAR เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคาดการณ์กันแบบนี้ครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า RevPAR น่าจะเติบโตได้อีก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ธุรกิจร้านอาหารแม้ยอดขายในจีนและออสเตรเลียจะปรับตัวลดลงในไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมา แต่ธุรกิจร้านอาหารในไทยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะการเติบโตของยอดขายจากสาขาเดิมในร้าน Dairy Queen Swensen's และ The Pizza Company ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้นวัตกรรมในการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ นอกจากจะสามารถปรับราคาขึ้นได้แล้ว ยังช่วยขยายฐานไปสู่ลูกค้ากลุ่มใหม่ด้วย
ค่ะก็แล้วแต่ region เลยนะคะ ก็เริ่มจากอันแรกโรงแรมที่อยู่ในยุโรปและลาตินอเมริกา ก็จะเห็นว่าตัว occupancy rate เนี่ยก็กลับมาเกือบเท่า pre covid แล้วนะคะ ต่ำกว่า pre covid แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง percentage point ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่า occupancy rate เนี่ยเราก็ถูก drive มาจากทั้ง สอง อย่างเลย คือการเดินทางโดยสันทนาการเพื่อความบันเทิง แล้วก็ การเดินทางเพื่อ ธุรกิจเชิงธุรกิจ หรือว่าอย่างในปีนี้เนี่ยก็จะมีอีเวนต์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน sports event นะคะ ไม่ว่าจะเป็น UEFA Euro Cup หรือว่าเป็น Summer Olympic ก็ที่จะช่วยผลักดัน occupancy rate ให้เติบโตสูงขึ้นนะนะคะ ทางนี้ทางนั้นเนี่ยเราก็มี กลยุทธ์ภายในองค์กรที่เราทำเพิ่มเติมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างของในยุโรปลาตินอเมริกาเนี่ยเราก็มีการทำแบรนด์อัปเกรดของโรงแรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีการ อัปเกรด เอ็น เอช Collection ไปเป็นตัวอนันตราซึ่งเป็น High End มากขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็สามารถ ยก ราคาของห้องพักได้เพิ่มสูงมากขึ้นนะคะ อันนั้นก็เป็นกลยุทธ์แรกนะคะ กลยุทธ์ที่สองเนี่ยเราก็พยายามที่จะ attract customer ให้มาทาง direct distribution channel มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แบรนด์เว็บไซต์หรือว่าติดต่อกับ sales office เราเอง แทนที่จะต้องไปพึ่งพา distribution channel อื่นๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเราก็พยายามที่จะมีการ offer room upgrade ด้วยอย่างจากเดิมที่เราอาจจะขายแค่ deluxe room เมื่อ occupancy rate เริ่ม ขึ้นมาถึงระดับจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจุดการขายอาจจะขายที่มันเป็น premium room ที่มันมีสระว่ายน้ำหรือว่ามีอ่างอาบน้ำมากขึ้นทำให้เราสามารถเพิ่ม room rate ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ภายในนอกเหนือจากการที่เรารอ demand ให้กลับมาอย่างเดียว ก็เลยทำให้ตัว room rate ที่เราขึ้นเนี่ยมันสามารถขึ้นได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราก็มองว่าเราสามารถขึ้นได้จนถึงอย่างน้อยปีหน้าเลยอะค่ะ
และทาง Minor Group ก็คาดการผลประกอบการในไตรมาสที่ สอง นี้ น่าจะได้อานิสงส์จากมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แม้ตัวเลขอาจจะไม่เท่ากับฟุตบอลยูโรปีเดียวกันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกันดู mint หรือว่า Minor Group มีโรงแรมในเยอรมนีมากกว่า ห้าสิบ แห่ง แต่มีโรงแรมแค่ สาม แห่งในกรุงปารีสของฝรั่งเศสครับนอกจากนี้การที่ เอ็น เอช Hotel ซึ่ง mint ถือหุ้น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และคิดเป็นสัดส่วนรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ mint รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง สร้างสถิติใหม่ที่ เก้าสิบสาม ล้านยูโร โตเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยหนุนกำไรของ mint ให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง และถ้ามาดูที่ราคาหุ้นของ mint ที่ปรับตัวลดลงมาเคลื่อนไหวไซด์เวย์อยู่ที่หุ้นละ สามสิบ บาทบวกลบเล็กน้อยอาจยังต้องอาศัยเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติมาเป็นตัวช่วยปลดล็อกครับ อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าความเสี่ยงในระยะสั้นของ mint จะมีน้ำหนักน้อยกว่ามุมมองเชิงบวกในแง่ผลประกอบการที่มีโอกาสทำนิวไฮได้อย่างต่อเนื่อง แต่การปรับขึ้นราคาห้องพักอาจจะเป็นความเสี่ยงในระยะยาว หากถึงจุดที่ผู้บริโภคคิดว่ามันแพงได้ครับ
ผมว่าคงเป็นเรื่อง fund flow เหมือนเดิมเนาะถ้ากำไรเขายัง deliver ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นใหญ่ๆ ในโลกที่เป็น chain โรงแรมเนี่ยกำไร all time ไอหุ้นราคาหุ้นนี่ all time high ไปหมดแล้ว ทั้งๆที่มี sizing ที่ใหญ่กว่า mint เนี่ยสามเท่าถึง สิบ กว่าเท่า แปลว่าจริงๆ mint น่ะหลายคนจะไม่รู้ว่า เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้เขามาจากต่างประเทศละเขามีรายได้ในประเทศไทยไม่ได้เยอะหรอก ยิ่งเท่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยประมาณนี้จริงๆเขาเป็น global brand แล้วเป็น global company แล้ว มันก็คือรอแค่เมื่อไหร่ที่ตลาดจะหันกลับมาแล้วมองเนาะซึ่งจุดสิ้นสุดก็คือจุดแรงขายของฝรั่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมว่าหมดแล้วนะ แต่พอดีมันมีเคสกรณีพิเศษขึ้นมาก็เลยมีแรงขายของกองทุนเข้ามาเพิ่มเติม ในในมุมของผมเนี่ย ปี สอง ปีนี้ความเสี่ยงดูไม่ได้เยอะ แต่ถ้ามองยาวไปเนี่ยก็มีเหมือนกัน เพราะว่า Room rate หรือ เอ ดี อาร์ เนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมามันเพิ่มขึ้นมาจนผมรู้สึกว่ามันใกล้ๆจะถึงจุดที่ผู้บริโภคเนี่ยต้องคิดเหมือนกัน คือมันแพงแล้วกันนะ เวลาเราไปเที่ยวจากสมมติเมื่อก่อนคือละ ห้าพัน เนี่ย ตอนนี้เราไป แปดเก้าพัน แล้ว แน่นอนมันต้องมีสักจุดราคาหนึ่งที่ผู้บริโภคบอกว่าเฮ้ยแพงกว่านี้ฉันฉันไม่ไหวละ ซึ่งมันก็ต้องโตสอดคล้องกับ จี ดี พี ด้วย ผมก็เลยคิดว่าปี สอง ปีนี้เนื่องจากมีการ renovate โรงแรมเพื่อจะปรับโรงแรมให้เป็นโฉมใหม่ แล้วค่อยๆ อัปเกรดโรงแรมให้มันยกระดับคลาสขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยคงไม่ได้มีประเด็นปัญหาตรงนี้ แต่ยาวกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องมาดูครับ
mint เป็นบริษัทไทยเพียงไม่กี่รายนะครับที่เป็น global brand และแม้จะมีคู่แข่งเข้ามาใหม่ แต่สุดท้ายธุรกิจโรงแรมก็ยังคงอยู่ ความน่าสนใจของ mint ณวันนี้อาจอยู่ที่ยังไม่มีใครมองเห็น วันหนึ่งที่ valuation ถูกมากจนคนในประเทศเริ่มสนใจ ก็อาจจะเป็นโอกาสแรก ๆ ได้ครับ
ธุรกิจโรงแรมทั่วโลกของเขา โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้น เขามีอัตราการเข้าพักดีขึ้น เขามีอัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยหนี้สินที่เขามีก็จะลดลง เราก็เชื่อว่าในอนาคตไกลๆเลยเนี่ยไอ้ธุรกิจท่องเที่ยวอ่ะถึงแม้จะมีคู่แข่งเข้ามาใหม่ จะเป็นระบบ Agoda Airbnb หรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วธุรกิจโรงแรมมันก็ยังคงอยู่ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าแล้วไอ้ธุรกิจ ของ Minor International เนี่ยจะผ่านคู่แข่งที่เข้ามาใหม่ได้ไหม ผมไม่ไม่คิดว่ามี disruption นะ หรือว่าคนจะไม่เที่ยวแล้วทั่วโลกนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ คนก็ยังต้องการท่องเที่ยวแล้วเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามเงินที่มีมากขึ้นพูดง่ายๆคือในโลกเราเนี่ย จี ดี พี per capita รายได้ต่อหัวประชากร ของไทยเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้เศรษฐกิจจะโตน้อย แต่ก็เพิ่มขึ้นเพราะจำนวนประชากรเราลดลงนะครับเป็นการเพิ่มที่ประหลาดมาก แต่อย่างแอฟริกาอย่างอินเดียอย่างจีนเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งเวียดนามเขาก็มี จี ดี พี per capita เพิ่มขึ้น และ จี ดี พี per capita ที่เพิ่มขึ้น มันก็จะตามมาด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเขาก็จะเป็นในการที่จะท่องเที่ยวมากขึ้น แล้วประเทศไทยก็ยังคงเป็น destination ที่ดี แล้ว mint เองก็มียุโรปด้วยซึ่งเป็น destination ที่ดีอีก เพราะว่ายุโรปเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าโรงแรมเขาไม่เหมือนกับเรานะ ของเราเนี่ยเที่ยวจากต่างประเทศคนมาเที่ยว แต่ในยุโรปเนี่ยเที่ยวกันเอง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากการเที่ยวกันเองในยุโรป แต่ของเราเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากท่องเที่ยวต่างประเทศ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาจะไปแล้วเราก็เชื่อว่าด้วยแผนของเขาแล้วที่จะกลายเป็น global brand นะหาบริษัทไทยนะเป็น global brand ยากเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งว่าอ่ะถ้าวันนี้ต่างประเทศไม่สนใจ แต่ว่า valuation เนี่ยมันน่าจะโอเค สักวันหนึ่งถ้าเขากลับมาสนใจตลาดหุ้นไทยโดยภาพรวม หรือสักวันหนึ่ง valuation มันมันถูกมากจนสุดท้ายคนในประเทศเนี่ยหรือว่าคนที่มีสายป่านยาวๆเนี่ยเขาก็อาจจะมามองหุ้น ตัวที่มี valuation ต่ำๆ ก็จะเป็นโอกาสแรกๆที่นักลงทุนเหล่านี้จะกลับเข้ามาซื้อในหุ้นที่ under value และคิดว่าเฮ้ยสุดท้ายกำไรก็ new high สุดท้ายแล้วราคาหุ้นก็น่าจะ new high นะครับ
มาต่อกันที่หุ้นตัวที่ สอง ก็คือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่า cpn ครับ เขามี สี่ ธุรกิจหลักด้วยกันก็คือ หนึ่ง ธุรกิจให้เช่าและบริการ สอง ธุรกิจศูนย์อาหาร สาม ธุรกิจโรงแรม และ สี่ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และที่พักอาศัยครับ cpn รายงานรายได้รวมไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เติบโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และกำไร สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เติบโตถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า โดย cpn ยังได้เปิดตัวโครงการศูนย์การค้าต่างจังหวัดอีก สอง แห่งด้วยกัน คือ เซ็นทรัลนครสวรรค์ และ เซ็นทรัลนครปฐม นอกจากนี้กอง Trust cpn REIT ยังประสบความสำเร็จในการเพิ่มทุนและต่อสัญญาโครงการ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าได้ตามแผน โดย cpn REIT ได้ออกและเสนอขายหน่วย Trust เพิ่มทุนทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสาม ล้านหน่วย ที่ราคาเสนอขายสุดท้าย สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ ให้กับผู้ถือหน่วย Trust เดิมและประชาชนทั่วไป และจะได้รับเงินเพิ่มทุนทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท รวมกับเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินอีกบางส่วน ก็จะนำไปลงทุนต่อในสัญญาสิทธิการเช่าโครงการเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอีก สิบห้า ปี มูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ ปัจจุบัน cpn มีศูนย์การค้าภายใต้การบริหารงานถึง สี่สิบสอง โครงการ ศูนย์การค้าขนาดเล็กหรือ Community Mall สิบเจ็ด โครงการ ธุรกิจอาคารสำนักงานให้เช่ามีให้บริการทั้งหมด สิบ อาคาร cpn ยังมีโรงแรมทั้งหมด เก้า แห่ง รวมเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ห้อง และมีอัตราการเข้าพักที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสก่อนหน้าครับ สำหรับโครงการที่พักอาศัยของ cpn มีทั้งสิ้น สามสิบหก โครงการ ทำให้ปัจจุบัน cpn มีโครงการที่อยู่ระหว่างการขายทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โครงการ ประกอบด้วยโครงการแนวสูง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรูปแบบคอนโดมิเนียมอยู่ติดศูนย์การค้า สิบสี่ โครงการ และโครงการแนวราบรวม สิบสาม โครงการ แม้ว่าหลายฝ่ายจะเป็นห่วงภาพรวมเศรษฐกิจไทยที่อาจเติบโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แต่ cpn ยืนยันจะขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องในระยะ ห้า ปีข้างหน้า โดยคาดหวังจะมีรายได้เติบโตเฉลี่ยหรือ ซี เอ จี อาร์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเปิดตัวโครงการ ห้า Mega Mixed Use ตามแผนเดิม โครงการที่จะเปิดให้บริการระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประกอบด้วย เซ็นทรัลกระบี่ เงินลงทุนถึง สองพันสามร้อย ล้านบาท สำหรับพื้นที่ขายประมาณ สองหมื่นสองพัน ตารางเมตร จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละครับ และโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ซึ่งเป็นโครงการร่วมทุนกับบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชน มีสัดส่วนพื้นที่ศูนย์การค้าถึง แปดหมื่น ตารางเมตร อาคารสำนักงาน เก้าหมื่น ตารางเมตร โรงแรม สองร้อยห้าสิบเจ็ด ห้อง และอาคารที่อยู่อาศัย สี่ร้อยหก ยูนิต ด้วยเงินลงทุนมากกว่า สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท จะทยอยเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไป
ด้วยความที่ทุกบริษัทในไทยเนาะมันก็โดน drive ด้วยด้วยปัจจัย macro เนี่ยแต่ต้องบอกว่าถ้าดูผลประกอบการของเราไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่ จริงๆก็อาจจะมาจาก สองสาม ปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกก็คือเราเนี่ยฐานลูกค้าของเราเนี่ยเป็น mid to high income เพราะฉะนั้นจริงๆ อาจจะไม่ได้ได้รับผลกระทบกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อันที่สองก็คือ ผู้เช่าของเราเนี่ยจริงๆแล้ว มีที่จ่ายเป็น fix นะคะแล้วก็จ่ายเป็นสัดส่วนของรายได้ค่าเช่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วครึ่งหนึ่งของเราเนี่ยก็จะค่อนข้าง มีมีมีการ protect downside risk ตรงนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ประกอบกับการบริหารจัดการของเราเนี่ยก็ยังยังคิดว่าเราเนี่ยน่าจะสามารถทำได้ดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เท่าที่สังเกตมาเนี่ยความสามารถในการขึ้นค่าเช่าของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจนะคะอย่างอย่างตอนนี้ก็เห็น ปีที่ สอง ที่ สามเนี่ยก็โตไปมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่อนข้าง in line กับที่เรา expect ไว้ค่ะจริงๆ ตอนนี้ยังแผนยังเป็นไปตามเดิมอยู่ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าตัว Mega Mixed Use เนี่ยเราเวลาเราขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นทีเดียวทั้งหมดนะคะ อาจจะทยอยขึ้นศูนย์การค้า แล้วก็ตัว element อื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในระหว่างทาง แต่ว่าเราไปแน่ค่ะ ห้า โครงการค่ะ
การที่ cpn ค้าขายแบบ บี ทู บี หรือว่า Business to Business คือการทำธุรกิจระหว่างคู่ค้าธุรกิจด้วยกันเองทำให้ลดความเสี่ยงที่จะถูกเทคโนโลยี disruption และรายได้หลักก็ยังคงอยู่ในประเทศไทยครับ อย่างไรก็ตามครับ การขายอสังหาริมทรัพย์เข้ากองรีทเพิ่มเติมยังน่าจะเป็นไปได้ตามแผนที่ประกาศไว้เพื่อบริหารความเสี่ยงใน balance sheet
cpn เนี่ยเขาขาย บี ทู บี คือเขาไปขายของคนที่มาทำธุรกิจขายกับเราอีกที ไม่ว่าจะเช่า space ไปทำอาหารขายเรา ไม่ว่าจะเช่า space ไปขายของให้เราเนี่ย ทุกวันนี้ไอ้เทรนด์ออนไลน์เทรนด์ต่างๆเนี่ยมันทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยพยายามจะลด sizing หรือมี Grab มี Delivery เขาบอกเอ้ยงั้นโต๊ะไม่ต้องเยอะหดตัวพื้นที่เช่า เพราะนั้น cpn จะมี character ของความเสี่ยงที่จะถูกเทคโนโลยี disruption เนี่ย แต่ cpn เนี่ยก็ต้องรอ timing เหมือนที่เขาพูดเนี่ยเขาคิดไว้แล้วแหละว่าปี หกเก้า เนี่ยเป็น timing ที่ดอกเบี้ยอาจจะเหมาะสมกับเวลาเราขาย REIT เราต้องคำนวณ ไอ อาร์ อาร์ เนาะถ้าขายตอนดอกเบี้ยสูงเนี่ยได้ราคาไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆถ้าขายตอนดอกเบี้ยต่ำหน่อยราคามันก็จะดี ซึ่งในช่วง สอง ปีนี้อาจจะยังไม่เห็นเรื่องของการขายสินทรัพย์เข้ากองทุนเอาต้องไปลุ้นปี หกเก้า เลย แต่ผมเชื่อว่าเขาขายแน่นอน เพราะเขาประกาศในแผนแล้วว่าแต่เดิมเขาทุก สอง ปีเขาขายครั้งหนึ่ง แล้วจากวันนี้ไปอีก แปด ปีเขาจะ double size ของ ไอ้ cpn REIT ก็คือเขาจะต้องซื้อต่อเนื่องมีมีเยอะแยะเลย Central Eastville Central นู่น Central นี่ก็เตรียมจะ พัฒนาเข้ามาในแผนนะครับ ก็เป็นวิธีการลดความเสี่ยงเรื่อง balance sheet ของเขา ก็มองว่าเป็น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 จุดที่ทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นได้
การแข่งขันที่รุนแรงยังคงเป็นความเสี่ยงหลักของ cpn เพราะแม้ว่ากำไรจะทำ New High แล้วก็ตาม แต่ต้องคำนึงถึงพฤติกรรมผู้บริโภคที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ขณะที่คู่แข่งก็มีขนาดใหญ่เช่นกัน ในระยะสั้นจึงเป็นแรงกดดันทำให้ไม่สามารถปรับขึ้นค่าเช่าได้ แต่หากพิจารณาในแง่ของการถือครองที่ดิน ก็สามารถมองในเชิงของการเป็น asset plays ได้ เนื่องจากราคาที่ดินที่ cpn เป็นเจ้าของ มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่สามารถหาซื้อได้อีกต่อไปแล้ว
อันนี้ cpn เนี่ยมันมีมันมี กำไร new high แล้วก็จริง ราคายังไม่ new high ก็จริง แต่มันก็มีสิ่งที่ต้องคิดนะ สิ่งที่ต้องคิดในอนาคตว่า เอ๊ะ คนยังเดินห้างอยู่ไหมอ่าแล้วก็คู่แข่งที่มาใหม่เนี่ยโอ้โห แทบจะทุกมุมเมืองนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยก็เปิดไอตัวเซ็นทรัลที่ที่ตรงสีลมนะครับอ่าแล้วยังมีเดอะมอลล์ที่ไปเปิดที่ตรงบางนา และยังมีกลุ่มคุณเจริญที่มาเปิดวันแบงคอกตรง ถนนวิทยุ ตรงถนนตัดวิทยุตัดพระรามสี่อีก โอ้โห นี่ยังไม่นับรวมออฟฟิศใหม่ๆที่เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนครับด้วยคู่แข่งที่เข้ามาเยอะขนาดนี้ ในระยะสั้นเนี่ยมันไปเลยไปแรงกดดันที่อาจจะทำให้ราคา ไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้น จริงๆลดลงด้วยซ้ำนะครับ แล้วมองไปข้างหน้านี้จะขึ้นค่าเช่ายังไงอ่ะด้วยคู่แข่งที่เยอะขนาดนี้ ด้วย behavior ของของคนไทยอ่ะถึงแม้ว่าวันนี้เขาอาจจะมี pressure ในการขึ้นค่าเช่า แต่ในอนาคตด้วย behavior หรือพฤติกรรมของคนไทยอ่ะผมก็ยังเชื่อว่าไม่เหมือนเมืองนอกนะครับไม่เหมือนห้างที่เขาปิดไปไม่เหมือนว่าเอ้ยต้องมา e-commerce อย่างเดียวมาออนไลน์อย่างเดียว ประสบการณ์ในการเดินห้าง การเข้าไปดูสินค้าก่อนที่จะซื้อใน e-commerce ผมว่ายังเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งวันนี้เราก็เห็นแล้วว่า cpn ก็พยายามจะปรับตัวนะ เปลี่ยนโครงสร้างห้างให้เป็นอาหารมากขึ้น ก็เลยคิดว่า cpn สุดท้ายแม้ถึงว่าจะโตไม่เยอะ แต่โตไปได้เรื่อยๆ แล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายที่ผมมองคือ เรื่องของราคาที่ดิน เรื่องของ asset play ซึ่งจะหาบริษัทที่มี prime area อย่าง cpn ไม่ง่ายในประเทศไทย สยาม ชิดลมนะครับ แล้วในอนาคตจะมีอีกหลายที่แล้วในหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็แทบจะไปกันแทบทุกจังหวัดเนี่ย หนึ่งในสามของประเทศแล้วที่เขาไป มันก็น่าจะสร้าง value ให้กับเขาในอนาคตในเรื่องของตัว asset play ด้วยนะครับ
การที่หุ้นพื้นฐานดีของไทยถูกขายแบบเหมาเข่งแบบนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าไปลงทุนในหุ้นที่ยังมีผลประกอบการน่าสนใจและ under value หรือว่าต่ำกว่ามูลค่าอยู่ได้นะครับ